แต่ว่าอีกพิกัดหนึ่งที่ลำพูนเช่นเดียวกันนะคะ เราขยับไปดูภาพของปฏิบัติการสู้ฝุ่น โดยอาสาสมัครมูลนิธิกระจกเงาจังหวัดเชียงรายค่ะ คุณณัฐวลสิงห์เถื่อนนะคะ นักข่าวพลเมืองมูลนิธิกระจกเงาปักหมุดรายงานภาพนี้จากพื้นที่จังหวัดลำพูนค่ะ เขาบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่บ้านธิจังหวัดลำพูน เขตติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ คนในพื้นที่เจอไฟป่า สิ่งที่ทำได้ก็คือแจ้งอาสาสมัครค่ะคุณผู้ชม มีอาสาสมัคร สิบห้า คนบวกชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปช่วยกันดับไฟป่า ภารกิจนี้ไม่ง่ายใช้เวลา สองถึงสาม วันค่ะ
นั้นเสร็จเดินขึ้นไปยันสันเขาตามแนวดำไป จะได้ไปดูว่ามันดับสนิทหรือเปล่า
อีกครั้งที่อาสาดับไฟมูลนิธิกระจกเงา ระดมพลพาอาสาในพื้นที่เข้าช่วยเหลือชาวบ้านดับไฟป่า ภารกิจนี้เกิดขึ้นที่บ้านกลางเวียง หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านธิ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน ซึ่งเส้นทางไม่ง่ายเพราะเป็นภูเขา
นี้ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่ทิค่ะ เรากับทีมได้เดินขึ้นไปดับด้านบนนะคะ เราเดินไปถึงสันเขาค่ะ ไฟจะมีอยู่ช่วงสันเขานิดนึงค่ะ แล้วก็เราได้ทำการดับเรียบร้อยแล้ว โดยที่มีเจ้าหน้าที่ของเราเป็นคนเดินสำรวจแนวไฟแนวดำอีกทีหนึ่งค่ะว่าดับหมดหรือเปล่า แล้วตอนนี้มันมีไฟขึ้นอีกหนึ่งจุดที่อยู่ใกล้ๆอ่างเก็บน้ำแม่ทิเหมือนกันค่ะ ห่างจากนี่นิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดับตรงนั้นต่ออีกที
ไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับการแบกของขึ้นไปของทีมอาสา พร้อมการเดินเท้าถืออุปกรณ์ สิ่งสำคัญคือการดับไฟต้องดับให้สนิท เพราะหากดับไม่สนิทก็มีโอกาสประทุขึ้นมาใหม่ ก่อนการเดินทางเข้าไปในพื้นที่ ทีมอาสาบอกว่าต้องเตรียมความพร้อม ทั้งอุปกรณ์น้ำดื่ม ถังน้ำเครื่องเป่าลม เครื่องมือสื่อสาร และที่สำคัญคือการบินโดรนสำรวจแนวกันไฟ ดูทิศทางลม และประเมินวิธีกับเส้นทางการทำงานร่วมกับคนในชุมชนค่ะ
ทุกปีเราก็จะระดมอาสาสมัครเข้ามาช่วยทีมเราอ่างเก็บน้ำแม่ทินะครับตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ภูเขาสูงพอสมควรนะครับแล้วก็วันวันแรกที่เราเข้าไปเนี่ยเราก็เห็น เห็น ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยเข้าไปทำแนวกันไฟไว้ในขณะตอนนั้นมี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 ไฟป่าแล้วแต่ว่าเขาเป็นเทือกเขาสูงขึ้นไปไม่ได้เลยทำแนวกันไว้ แล้วก็ทราบข้อมูลจากชาวบ้านว่าเขาดับมาสองวันแล้ว ตอนเช้าเนี่ยทีมงานเราอยู่ที่นั่นแล้ว ก็จะใช้โดรนสำรวจนะครับในจุดที่ ที่มันเกิด ฮอตสปอตตรงนั้นเนี่ยเพื่อมาวางแผนในระบบแอปพลิเคชันต้องเดินเท้าเนี่ยไปในในเส้นทางนั้นส่วนส่วนใหญ่ทุกพื้นที่ก็จะมีใหญ่บ้านมีชาวบ้านเนี่ยที่เขาจะขึ้นไปดักอยู่แล้วเราก็จะไปเจอกันในในในหน้างานแล้วก็มีการประสานงานกันอาสาสมัครเราก็จะแบกน้ำขึ้นไปขนแกลลอนน้ำขึ้นไปเพื่อไปเติม เวลาน้ำหมดสิ่งของที่จำเป็นอันดับแรกเลยคือ เรื่องของคนสิ่งที่สองเนี่ยผมว่าเอ่อเรื่องของข้าวปลาอาหารเนี่ยก็จำเป็นกับอาสาสมัครสำหรับกระจกเงาด้วยสำหรับชาวบ้านด้วยอันที่สามน่าจะเป็นเรื่องของ เครื่องแต่งกายที่สี่เนาะเป็นเรื่องของยา รักษาโรคอะที่มันเป็น ยาพื้นฐานที่มันเกี่ยวกับเวลาใช้ชีวิตในป่าที่เราต้องให้อาสาสมัครเนี่ยพกติดในกระเป๋ายังชีพประจำตัวไปด้วย
สำหรับทีมอาสาดับไฟป่า ถือเป็นส่วนหนึ่งในสถานการณ์เผชิญเหตุ เพื่อทำงานกับคนในชุมชน เป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วยดับไฟ เพราะหากเกิดไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็ว อาจเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างต่อพื้นที่